ล่าสุดนี่คือ ห้างเมืองไทยนะทุกคน อันนี้คือ แค่สกายวอล์กนะคนยังเยอะขนาดนี้ ไม่รู้ในห้างจะเยอะไหมทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมันจะพาไปดูเนาะทุกคน ห้าง อะไรนะบิ๊กซีราชดำริทุกคน ติดกับเซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคน อันนี้เป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อกันเนาะที่ว่าเยอะมากๆเลยคน ดูเดิน เต็มสกายวอล์กเลยไม่รู้ในห้าง ซื้อสินค้าไทยกัน จะเยอะขนาดไหนนะทุกคน มันก็เชื่อมต่อหลายห้างด้วยสกายวอล์กตรงนี้นะ เออคนจะเยอะไหมโอ้โหเยอะเลย ด้านหน้า ต่างชาติ เยอะ มากเลย ดูสินค้า ไทย ต่างชาติจะมาซื้อเยอะไหมวันนี้ โอ้โห เยอะอยู่นะทุกคน เยอะอยู่ นี่ดู ทางเดินนะ เต็มเลย เยอะจริงๆทุกคน อนุโมทนาสาธุ โอ้โหคน มาซื้อกันเยอะเลยต่างชาติเนาะ ทั้งชาวไทย มาซื้อกันเพียบเลยเนาะ
In the beauty and beauty section นะโปรโมชั่น buy one get one free buy one get one free Special price นะครับเป็นพิเศษเป็นพิเศษ buy one free buy one hundred fifty บาทหมายเลขโชคดี一百六นะครับ一百六颜色一百六一นะครับผม 面膜面膜
คุ้มมากทั้งนั้นเลย
六十九อ่า buy one get one free
โอ้โห
one free sixty nine บาท Buy two piece four hundred ninety หาย九月หาย九月四百九นะจ๊ะอ่า
ด้านบนก็มี มีแต่ต่างชาติทั้งนั้น มีแต่ต่างชาติซื้อนะ ต่างชาติทั้งนั้นซื้อ กันเยอะเลยนะ ห้องในก็ยังเยอะเลย สินค้าไทย เพียบเลยคนมาซื้อ ห้องนี้ก็เต็ม ทุกคนห้องนี้ก็เต็ม สี่สี่สิบเก้าบาท หกสิบบาทโหถูกเนาะทุกคน แค่หกสิบบาทเอง ถูกดีนะทุกคน ถูกกว่าอยู่เซเว่น เซเว่นแพงกว่านะ ของมันเข้ามาแต่ไม่เคยดูเนาะ ราคา ถูกกว่า เซเว่น ห้าสิบเก้า ไวๆต้มยำ เดินมาฝั่งนี้ดิ น้ำ เบียร์ก็มี เบียร์แก้วเล็กนะสามสิบกว่าบาท แก้วใหญ่ก็ห้าสิบแปดหกสิบสอง ห้าสิบห้าเบียร์ อันนี้ข้าวเก้าสิบ เก้าสิบแปด ร้อยกว่า ข้าวเหนียว สินค้าคือ เยอะมาก นี่เป็นน้ำนะ โซนน้ำ เต็มทุกซอกทุกมุมเลยเมืองไทย มาซื้อของกัน
You're with me, gentlemen.
อาหารก็เพียบคนก็เพียบนะ มาแบบเต็มจุเลยทุกซอกทุกมุมสุดๆ อืม ตรงนี้ก็มีห้าง
บิ๊กซีราชดำริxin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả quý vị đã đến tham quan và mua sắm tại trung tâm mua sắm của chúng tôi. Buổi tối ngày hôm nay chúng tôi đang có chương trình khuyến mãi đặc biệt dành cho khách họ. Quý vị sẽ được chúng tôi đó là đầu ghé tham quan của chúng ta cùng lên tham quan. Tại đây chúng tôi đã sẵn sàng và chuẩn bị cho tất cả quý vị nhiều loại nước ngọt được bảo của mình chúng ta là miễn phí. Đặc biệt trong buổi tối ngày hôm nay, chúng tôi còn mở ra thời gian và ẩm thực với những rất thơm ngon và là từ những bàn tay khéo léo của đội ngũ đầu bếp của chúng tôi. Không chỉ thế, chúng tôi còn có rất nhiều hộp trà nướng, đùi heo nướng thơm ngon nóng hổi đang chờ đợi tất cả mọi người. Mọi người chỉ cần bỏ ra một trăm mười chín bảng thôi, quý vị sẽ được thưởng thức một hộp đùi gà chiên rán thơm ngon đang chờ đợi tất cả mọi người trong buổi tối ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời tất cả mọi người và xin cùng chúng tôi trải nghiệm, chia sẻ, thưởng thức.